บุรินทร์มีปัญหาเรื่องข้อเข่า
ครับผม ครับครับ
เป็นยังไงครับ
เออมันเจ็บเข่าแล้วเสียวแป๊บอะครับ
จากอาการจากจากสาเหตุอะไรทราบไหมครับ
คือ ผมคิดว่ามันด้วยน้ำหนักแต่ว่าน้ำหนักผมก็เจ็ดสิบกว่านะครับเจ็ดสิบเอ็ด
ก็ไม่เยอะนะฮะ
ไม่เยอะแต่ว่าสงสัยผมว่าเกี่ยวกับไอ้แบกของหนักด้วยเป็นคนช้อปปิ้งนะ
เป็นนักกีฬามาก่อนไหมครับ
<laughs> ขาช็อป อ๋อไม่ฮะ
ไม่ไม่เคยเล่นกีฬา
เออแต่ตอนหลังเริ่มออกกำลังกายแล้วครับเล่นเวทเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มออกกำลังกาย แล้วมันเจ็บเจ็บยังไงเจ็บสองข้างพร้อมๆ
ไม่เจ็บเข่าข้างขวาด้านเดียวครับแล้วมันเจ็บแป๊บเวลาเดินอย่างผมไปทำงานขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ย
ครับ
ลองคิดดูครับกระไดรถไฟฟ้าหลายขั้นนะเดินนะโหแบบเสียวเดินแล้วเสียวไปเสียวมา
อ๋อตอนเดินขึ้นเดินลงเนี่ยจะเสียวแต่ไปเสียวข้างเดียว
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เคยกระแทกเคยล้มเคย
เป็นด้านเดียว เคยเคยกระแทกครับเคยเคยออกกำลังกายแล้วไปโดนกระแทก
แล้วไปหาคุณหมอเอ็กซเรย์ดูไหมฮะ
อ๋อยังไม่เคยครับ
แสดงไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องกระดูกร้าวหรือว่า
อ๋อแต่ผมเคยอย่างนี้ครับคือที่บ้านไปตรวจมา คือต้องคุณพ่อคุณแม่แล้วผมอะอย่างคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นกระดูกเสื่อมส่วนผมนี่เป็นเอ่อกระดูกเริ่มบางแล้ว
กระดูกเริ่มบาง
เออใช่แบบเวลาเขาวัดมวลกระดูกอะครับที่วัดแบบคร่าวๆอะ
อ๋อ
แต่คิดว่าว่าอาจจะตรงนี้แบบไม่ทราบไม่ทราบว่ามันมันมีผลด้วยเปล่าคือมันไร้ปัจจัยด้วย
นั่นสิครับอาจารย์ครับเกี่ยวกันไหมฮะมวลกระดูก
เป็นที่ข้อใช่ไหมฮะ
อ่าใช่เกร็งเจ็บเข่าข้างในคือมันมันเสียวข้างในอะครับเดินแล้วมันก็เสียวเจ็บ ก็ไม่ไม่ไม่ทราบว่ามันแต่ว่าด้วยผมเคยตรวจมันเขาบอกเป็นกระดูกบางแต่คุณพ่อคุณแม่นี่ก็เป็นกระดูกเสื่อม
อืม อ่าอันอันนั้นตรวจมวลกระดูกนั้นมันเป็น
อ่ามวลกระดูกครับ
อืม
กระดูกเอ่อทั้งร่างกายอะนะฮะเขา
มันจะทั้งร่างกาย
อ่าครับ
จะตรวจที่ไขสันหลังที่ขาที่แขนที่ข้อมืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มันเป็นความหนาแน่นของ
แล้วเขาสรุปว่ากระดูกบาง
อ่าของผมกระดูกบาง
ฮะ เอ่อที่ข้อนี้มันจะเป็นกระดูกอ่อน
ครับ
อ๋อครับ
นะฮะเป็นหมอนรองกระดูกมากกว่าแต่ทีนี้ถ้าเสียวแป๊บเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเป็นที่
แต่ว่ามันนะ
เอ่อหมอนรองกระดูก
คือถ้าอยู่เฉยๆไม่ไม่เสียว
อ่าใช่ครับไม่เสียวครับ
ถ้าเดินจะเสียวใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ว่ามันก็จะเจ็บอะอยู่นิ่งๆบางครั้งก็เจ็บครับแต่
ฮะ
บวมไหมครับ
มันจะเป็นไม่บวมครับ
ไม่บวม
แต่โชคดีผมเป็นเมื่อสองปีก่อนมันเพิ่งเริ่มอาการเริ่มแบบมันเริ่มเป็นมากๆเจ็บเจ็บเจ็บจนกระทั่งแบบที่บอกเสียวแป๊บเนี่ยมันเริ่มแย่ละเหมือนแบบเวลาเราดงขึ้นลงเนี่ยมันจะเริ่ม
มัน
เหมือนจะเริ่มขากระเพกแล้ว
มือไม่มีแรง
ไม่ใช่เอ่อไม่ใช่มีมีอะไรครับคือเดินแล้วเจ็บแล้วเสียวมันทำให้แบบเหมือนเราจะ เดินไม่ไหวอ่ะมันจะเจ็บ
ใช่ฮะคือไม่มีแรงที่จะจะเกร็งเกร็ง
อ่าใช่ไหม นะ ครับ
ข้อ
เคยหกล้มใช่ไหมฮะ
เคยเคยไปชน
แต่แต่ไม่เคยไปเช็ค
อ่าไม่เคยเช็คครับผม
เอ่อคือคือเราคือคือ
ควรจะเช็คสักครั้งหนึ่งอาจารย์
ครับ
น่าจะเช็คสักครั้งคือเราไม่รู้ว่าเพราะเพราะบริเวณนี้ก็จะมีเอ็นยึดกระดูกนะฮะ
อ๋อครับ
อืม
ถ้าเอ็นมันฉีก เส้นประสาทที่ไปที่นั่นมันก็จะรับความรู้สึกนะเพราะว่าบอกว่าออกมาเสียวแป๊บเนี่ยมันเหมือนกับมีเส้นเอ็นฉีกขาด
อ๋อครับ
นะฮะ
อาจจะไม่เกี่ยวกับกระดูก
ครับ
ใช่ไหมฮะอาจารย์กำลังสันนิษฐานอย่างนั้น
แต่แต่ผมว่าทายาแต่ว่าด้วยความว่าผมว่าไม่กล้ากินยาเพราะว่าเออมันมีสเตียรอยด์ใช่ไหมครับยาผมก็กลัวครับ ก็เลยจะจะจะ
คือยาทา
ตัวใหญ่จะ
ยาที่รับประทานเนี่ยไม่ไม่ทาน
อ่าอ่าถ้าเป็นพวกยาเม็ดอะไรเนี่ยผมไม่ทานแต่เรียนทาครับแต่ว่ามันก็ไม่ดีขึ้นครับจนกระทั่งมากินบิมเนี่ยครับ
แต่ทาเอา
แต่โชคดีว่าบีมนี่ก่อนที่ผมมาเจอรายการบีมนี่โชคดีมากตรงว่าบังเอิญวันนั้นผมนอนดูโทรทัศน์แล้วก็ไปเปิดทรูวิชั่นนะครับ
อืม ครับ
ก็โชคดีว่าได้รายการบิมเนี่ยครับ
อ่าฮะ
ทำให้ผมเอ๊ะเห็นเพราะผม search ข้อมูลมามันก็ไม่มีข้อมูลที่เกี่ยวกับรักษาด้านนี้เลย
ไม่แสดงว่าว่าคุณบุรินทร์เนี่ยเจ็บแบบทรมานมาก
ใช่ทรมานจนแบบบางครั้งเจ็บแล้วผมเลยเข้าใจเลยคนเจ็บเข่าเป็นไงมันเหมือนน้ำตาเล็ดเลยคือเรารู้รู้นะแต่เริ่มเริ่มอาการตอนนั้นมันเริ่มจะแย่แล้วคือว่าเหมือนเราจะ
เออ
เดินแล้วมันลำบากขึ้นนะครับ
คือเพราะไปทำงานก็ต้องเดินไปขึ้นลงบันไดก็ต้องใช้เป็นประจำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เกิดความทรมาน
ครับ
ยายาที่จะให้กินก็ไม่กิน
ครับผม
เอาทาอย่างเดียว
ใช่ครับ
มีเอา support ช่วยไหมฮะมีผ้า
อ๋อไม่ไม่เลยครับผมก็ไม่ทำ
ไม่ทำด้วย
ครับ
แล้วก็มาเจอในรายการ
จะเจอรายการกับโชคดีมากเลยครับ
มีไปหาหมอมาก่อนไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ครับกำลังกำลังจะหาหมอแต่ผมกำลังชั่งใจอยู่ไงว่าเอ๊ะจะหาอะไร ที่มัน ดีกว่าหมอมีไหม <laughs> เพราะว่า
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอจะโกรธเราเอา
<laughs> คือความหมายหมายว่า คือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมพูดเล่นนะครับหมายว่าคือมีอะไรที่แบบเออไม่ต้องถึงขั้นหมอแบบพอจะรักษาได้ก่อนไหม
อืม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 
แต่พอดีผมก็เลยมา search ข้อมูลหาจนก็ ไม่เจอจนกระทั่งมาดูรายการเนี่ยครับของ True Vision ที่จัดไอ้บิมร้อยเนี่ยครับ
เอ๊ะทำไมแล้วทำไมคุณเชื่อเลยอ่ะ
เจอคุณ คือเนี่ยผมศรัทธาตรงที่ว่าเคยเห็นคุณต้นเนี่ยเออเป็น
โอ
พิธีกรเนี่ย้ อ่าพิธีกรดาราที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็เจออาจารย์หมอสองท่านเนี่ยที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิผมไม่เชื่อใจเลยครับ
ครับ ไม่ใช่
<laughs>
ผมเป็นพวกสิบแปดมงกุฎไม่รู้เหรอฮะ
จริงๆก็น่าเชื่อถือทั้งทั้งคู่อะครับก็อีกคนก็เป็นด้านชื่อเสียงดาราอีกคนก็สองด้านนี้ก็เป็นผู้ทรงอาวุธ
ก็คือ คืออยากจะรักษาเป็นขั้นเป็นตอนก็คือจากอาหารเสริมก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็ค่อยไปพบแพทย์
ใช่ใช่ความหมายอย่างนั้นเลยครับ
อ๋อในความหมายนี้อ่ะฮะเสร็จแล้วก็ลอง
ครับ
search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับก็พอดีผมผมก็อยากรู้ว่าเอ๊ะจะสั่งซื้อยังไงผมก็ไป ทางอินเทอร์เน็ตพอดีบ้านผมอยู่ฝั่งธนก็ไปเจอเอ่อ
ครับ
search ว่ามันมีจริงๆมีอยู่ที่
มีตัวแทน
ฝั่งธนมีตัวแทนครับก็คุณราเชนกับคุณคุณแม่กอบพรนะครับ
อ่าฮะ ครับ
แกก็เอ่อผมก็สั่งมา
แล้วเริ่มทานสีอะไรครับ
สั่งมาเอง อ่าผมทาสีชมพูครับอาร์เทนอกครับเพราะว่าเราเจ็บเข่าได้เลยพอดีมันมันดีตรงที่ว่าไอ้บิมเนี่ยเขาสร้างมาเกี่ยวกับเรื่องเข่าโดยเฉพาะเลยผมเลยมันตรงโฟกัสอย่างที่เราต้องการพอดีเลย
สีชมพู เดี๋ยวยาคุณไม่ยอมกิน
ใช่ครับ
แต่อาหารเสริมคุณเอา
ใช่เพราะไม่ที่บอกว่าอาหารเสริมทำไมกล้าเอาเพราะว่าผมมองว่าเออเพื่อดูส่วนผสมมันเป็นมังคุด
อืม
มังคุดเนี่ยทำให้ผมศรัทธาเพราะว่ามีชื่อหนึ่งผมเคยอ่านฟังข่าวอะครับเขาบอกว่าเออนักวิทยาศาสตร์ไทยเราสามารถวิจัยมังคุดนี้ได้แล้ว
ครับ เนี่ยฮะคนนี้แหละฮะคนนี้แหละฮะ
ใช่ครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นใครครับอะไรครับ
ถ้ามีอะไรเคลียร์กับคนนี้เลยนะฮะ
อ๋อครับ ก็ผมไม่ยังไม่รู้อะครับแต่ผมดีใจในใจว่าเออคนไทยเราสามารถทำไอ้เรื่องมังคุดเนี่ย
อืมอืม
ได้ละ ดีใจมากเลย
ครับ
จนกระทั่งว่ามารู้ตรงบินเนี่ยผมเลย เชื่อถือแล้วก็ศรัทธามากเลยก็ สั่งซื้อทันทีเลย
เริ่มทานสีชมพู
ใช่เต็มทีทูครับ
กี่เม็ด
อ่าสองเม็ดเช้าเอ้ยขอโทษครับมื้อละสองเม็ดครับเช้า
มื้อละสองเม็ด
อ่าเช้าก่อนนอนอ่าก่อนเช้าอ่าตอนเช้าครับ
เช้ากับก่อนนอน
ก่อนนอนครับ
แล้วสัก อะไรฮะอาจารย์ส่งซิก
กำลังจะทายว่ากี่วัน
อ๋อ
<laughs>
ประมาณสองอาทิตย์อะครับ
อ๋อสอง
ค่อยๆดีขึ้นแต่จริงๆอาทิตย์แรกก็เริ่มดีแล้วผมก็ตกใจเลยทำไมดี ดีแบบหน้ามหัศจรรย์เนี่ย
คือดียังไงครับอาการมัน
คืออาการมันจะไม่เสียวแป๊บแล้วคราวนี้เดินแบบเออหายเลย หายไม่ปิดทิ้งเลยคือค่อยๆดีขึ้น
ถ้าอย่างนั้นผมต้องถามอาจารย์ย้อนที่อาจารย์อภัยว่าอาการของคุณบุรินทร์น่าจะสันนิษฐานว่าเป็นอะไรฮะ
ตอนนี้กำลังเดาไม่ออก
ใช่ครับผมก็ยังเดาไม่ออกแต่ผมว่าผมว่าด้วยน้ำน้ำหนักมันก็มีส่วนอักเสบด้วยแล้วผมยก
ค่ะ ค่ะ มันคือคือค่ะ
ยกของด้วยคือผมถือแบกของแบบผมนักช็อปอะ
ค่ะ คือคือกำลังมองว่าอาจารย์พิเชษบอกลดอักเสบแต่ว่าของคุณบุรินทร์ไม่เคย
นะ
บวม
อ่าไม่เคยบวมครับผม
ไม่เคยแดงมีแต่ปวด
แต่เคยเคยมีอาการเคยผมเคยไปออกกำลังกายแล้วไปกระแทกไม่รู้ว่าตรงนั้นด้วยเปล่าหรืออะไรมันหลายปัจจัยอะครับผมผมก็ไม่
เสียว ค่ะ
อืม
แน่
ค่ะ
แล้วด้วย
อืม
เพราะว่าถ้ามันมีการอักเสบเนี่ยมันจะต้องมีบวมแดงเนาะ
ที่บอกว่าไปตรวจมวลกระดูกด้วย
ครับครับ
อ๋อครับ
มันถึงจะเป็นการอักเสบแต่อันนี้มันปวดเฉยๆปวดแล้ว
ใช่
ฤทธิ์เหมือนจะเป็นอักเสบ
ก็เสียวแป๊บค่ะมันเหมือนกับผ่านเส้นประสาทอะถ้าบอกว่าเสียว
อ่า
ครับ
แป๊บเนี่ยนะฮะ
ครับแต่ว่าก็
เนี่ย พอพอ
ทานสักหนึ่งสัปดาห์
อ่าหนึ่งสัปดาห์ก็ดีจริง
อาการแป๊บหายไป
ดีขึ้นเลยครับใช่แล้วผมก็ทานไปถึงสองขวดเลยครับ ทานพอดีขึ้นผมก็แนะนำแม่คุณแม่ครับพอดีแม่ผมก็ตอนช่วงนั้นก็เป็นในนี่เลยเขาเรียกอะไรนะกระดูกทับเส้นหรืออะไรทำนองนี้ครับคือเริ่มเอ่อครับชาครับ
ครับ หมอนรองกระดูก อ๋อ
พอดีแกไปฝังเข็มก็ไม่หาย
ครับ
คือคือดีขึ้นแต่ก็ไม่ถึงว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์ยังชาพอมากินบิมของผมนี่ก็ดีขึ้นเลยครับ ก็ดีขึ้นเลย
คุณแม่ก็ทาน
ใช่ทานครับ
กี่กี่กี่วันถึงดีขึ้นฮะ
ก็ของแกนี่จะนานกว่าผมหน่อยเพราะว่าแกเป็นนานแล้วไงเก็บเก็บรู้ใช่ครับ
อ๋อเป็นมานานแล้วก็คือแขนขาจะชา
ใช่ขาชาครับ
เพราะเกิดจากการที่กระดูกไปกดทับเส้นประสาท
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ
แกไปฝังเข็มมาคือบ้านผมจะมีปัญหาเรื่องกระดูกเนี่ยจนผมก็เริ่ม
งั้นงั้นต้องเรียนถามอาจารย์พิเชษฐ์แหละครับว่าในกรณีของกระดูกทับเส้นประสาท บิมไปช่วยอะไร หรือมันเป็นเหตุบังเอิญ
อาจารย์นำไพดีกว่า อาจารย์นำไพผู้เชี่ยวชาญคือจอมกระดูก
ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ คือกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยนะคะถ้าไปทับเราไปกดเส้นประสาทเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการชาหรืออาการปวดไปตามนั้น
ครับผม
เหมือนสายยางโดนบีบเอาไว้อ่ะอ่าน้ำมันจะไม่ไหลไป
นะฮะ อ่า ใช่ ค่ะทีนี้ ถ้าถามว่าบิมไปทำอะไร มันก็อาจจะมีตรงที่ว่า คืออาการชาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดจาก เลือดไปเลี้ยง
อืม
ไม่ดีนะฮะ
ไม่ถึงปลายประสาท
อ่ามันไม่ถึงปลายประสาทอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
บิมนี่มันทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีความยืดหยุ่น
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเลือดก็ไปเลี้ยงดีขึ้น อีกอันหนึ่งก็คือการกดที่ระบบประสาทเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เส้นประสาทเกิดการอักเสบขึ้นมา
ก็
อ๋อ
นะฮะแต่เส้นประสาทอักเสบเนี่ยเราจะไม่เห็นบวมแบบ กล้ามเนื้อหรือข้อ
ครับครับ
นะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไปลดการอักเสบอันนี้ก็ได้
อืม
นะคะ
หรืออาจจะเป็นแค่น้อยๆอยู่
อย่างค่ะ ค่ะหรือข้อเข่าเนี่ยที่สงสัยว่ามันผ่านประสาทเนี่ยนะคะ
ของคุณแม่ ครับ
มันอาจจะเส้นประสาทอักเสบก็ได้นะคะแล้วมันไปลดการอักเสบได้นี่บิมค่ะ
ใช่ใช่ครับ แต่ผมยอมรับว่าบางครั้งต้องขอบอกเพื่อนๆหรือว่าที่ผู้ชมทางบ้านหรือที่อยู่ในห้องส่งเนี่ยครับว่าเวลาพฤติกรรมเราอะต้องดูแลด้วยอย่างการนั่งเนี่ยผมว่ามีส่วนเวลาผมทำนั่งทำงานเนี่ยไม่ค่อยพิง
อืม
คือจะนั่งแบบบางครั้งเนี่ย กดกดมันก็ไม่รู้ว่าบางครั้งมันเกี่ยวกับพวกประสาทอะไรเกี่ยวถึงลงเข่าด้วยเปล่าเพราะบางครั้งวางขาก็อาจจะวางไม่ สมดุลกันอะไรอย่างเงี้ย
การนั่งนี่ถ้านั่งไม่ถูกต้องนี่มันจะทำให้ปวดทั้งตัวได้ทั้งตัวไม่ว่า
ครับผม
ครับ
ขาไม่ว่าช่วงไหล่ช่วงแขนหรือช่วงหลังส่วนบนหรือส่วนล่างหรือแม้กระทั่งต้นคอเนี่ยนะคะ
ครับ ครับผม ครับผม
ถ้านั่งไม่ไม่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นการนั่งเขาถึงบอกว่ามันต้องมีที่พิงหลังไง
อืม อ่าแล้วก็
ใช่
ต้องมีที่พิงหลังนะคะ
ต้อง สลับเปลี่ยนอิริยาบถเป็นช่วงๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอพอสองขวดเสร็จผมก็สั่งขวดที่สามขวดที่สี่ไทโรนี่ผมก็ลดปริมาณลงแล้วค่อยๆ
อืม
คือเหลือลดไปเรื่อยๆ
อย่างกรณีนี้ต้องทานสีชมพูต่อเนื่องไหมครับอาจารย์พิเชษครับ
จะจะจะไม่ต้อง
ครับ ลดเมื่อเมื่ออาการดีขึ้นก็ลดนะครับ
ใช่ครับผมขวดที่สามขวดสี่ผมเริ่มลดแล้วครับ
อ่าถูกต้อง
แต่พอขวดที่สามนี่ผมอาจจะเหลือวันแรกก็จากเดิมเราสองมื้อก็เหลือสองอ่าเหลือมื้อเดียวแต่แต่มื้อละสองเม็ดแต่พอขวดที่สี่ผมก็เหลือมื้อละเม็ด
ครับ
แต่บังเอิญว่าช่วงนั้นพอดีมื้อที่สี่ไอ้ขวดที่สี่เนี่ยผมเหลือประมาณเกือบห้าหกเม็ดมั้งครับผมก็หยุดไปไม่น่าเชื่อครับผม มันมีเกิดเหตุการณ์แปลกดีอะคือว่าผมไม่ออกกำลังกายใช่ไหมแล้วแบบไปบิดเอวอะแล้วมันอักเสบอะ
ครับ
ไปเอ็กซเรย์อุลตราซาวด์เขาบอกว่าเอ่อ เกิดอาจจะเป็นเล็บอ่าเขาเรียกอะไร
กล้ามเนื้อ
ไส้ติ่งอักเสบไส้ติ่งอาอาจจะต้องผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบเพราะว่ามันไปบวมอักเสบตรงนั้นนะ ตอนนั้นผมก็เครียดมาเอ๊ะจะผ่าหรือเปล่าผมก็ไปไปไปกลัวมีดหมอเนี่ย ผมว่าเอ๊ะเอาทำไงดีผมก็
เอ่อ
มานั่งนึกเออพอดีเจอบีมมีอยู่สี่ห้าเม็ดไปกินไม่น่าเชื่อครับหาย <laughs> คือถ้า
<laughs> อาจารย์อธิบายได้
เอาเรื่องนี้
อันอันนี้อันนี้
ไหมครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับมันก็เจอมาแล้วอ่ะผมก็เจอ
สีชมพู อาการอาการอักเสบอาการปวดอาการ
อ๋อคือตอนแรกเนี่ยสันนิษฐานว่าจะเป็นไส้ติ่งอักเสบ
ใช่ครับผม
ก็เลยไปเอาบิมมารับประทานที่เหลืออยู่สี่ห้าเม็ดนั่นน่ะ
ใช่ครับ
ทานเข้าไปกี่เม็ดฮะ
ก็ผมพอดีผมเห็นมันสี่ห้าเม็ดผมก็ประหยัดเนี่ยต้องกินทีละเม็ดก่อน
อ่ากินทีละเม็ดทีละเม็ดสี่มื้อ
ใช่ สี่ห้ามื้อหายเลยครับก็ดีขึ้นผมก็งงเหมือนกัน
ครับ
แต่บางครั้งมันหายโดยบางครั้งเราก็ไม่ทันได้ตั้งตัวเอ๊ะมันหายบทจะหายก็หายเลย
ก็
อืม
ครับจากนี้ไป นอกจากทานลดลง
ครับผม
ถ้าเราอยากจะมีชีวิตสดใสไปถึงร้อยปี
ใช่
ครับ
ผมว่าเปลี่ยนมาใช้ตัวสีเขียวบ้าง
อ๋อใช่ตอนนี้ผมกำลังจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวคาซิเนียครับกำลังเนี่ย
โอเคก็ อย่างนี้ครับ
เริ่มทานแล้วครับผมเพราะพอดีเริ่มผมมีภูมิแพ้ด้วยครับ
อ่า ตอนเช้าก็สีเขียว
ใช่ฮะ
สีเขียวมันทำให้เรามีภูมิต้านทานเนาะ
ครับผม
เชื้อราแบคทีเรียไวรัสแล้วก็ร่างกายแข็งแรงไม่แพ้อากาศนะครับ
ครับผม
แล้วสีชมพูก็ยังคงใช้อยู่
ครับผม
นะครับใช้เฉพาะตอนกลางคืน
ครับผม
เพื่อจะได้แก้ไขอาการที่เรามันผิดปกติอยู่
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือทำให้โลกของเราเวลานอนมันเป็นสีชมพู
อืมครับผม
<laughs> เอาล่ะครับขอบคุณคุณบุรินทร์ขอบคุณคุณนี้มากคร
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ับ